สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีมวยอตก3ถ่ายทอดสดเวลา 11:45 น.ถึงเวลาบ่าย 2นะครับคู่แรกนั้นเป็นวันสงกรานต์กอพันคุดนะครับพบกับทางด้านนำศึกกอบางบัวทอง ที่น้ำหนัก140 ปอนด์ และคู่ที่2เป็นสายฟ้าน้อยเกียรติทรงฤทธิ์กับทางด้านราชศักดิ์ทีเด็ด99ที่น้ำหนัก127 ปอนด์ คู่ที่3เป็นพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปู วันนี้พบกับทางด้านซุปเปอร์นิวนนแดงยิมหรือเจ้าซุปเปอร์นิวมิสกวัน ที่น้ำหนัก126 ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้เป็นคัมภีร์เทวดานายกเอกอังลิม พบกับทางด้านไผ่แดงแป้สายสี่ที่น้ำหนัก136 ปอนด์ คู่เอกนี้เป็นการแก้มือกันอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับท่านใดที่กำลังมองหามวยพักยกผมขอแนะนำนะครับ @PK24 มวยพักยกระบบใหม่ราคาสนามออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับมาดูผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านะครับวันสงกรานต์มาแทนเจ้าสมิงดำเมื่อเช้าเนี่ย ไม่ได้มาชั่งน้ำหนักนะครับส่วนทางด้านนำศึกกบางบัวทอง ก็ชั่ง140 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ สายฟ้าน้อยเกียรติทรงฤทธิ์มา 129.1 ครับลดอยู่ 2.1 ส่วนทางด้านราชศักดิ์ทีเด็ด99ครับมา 127 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับส่วนพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปูพบกับทางด้านซุปเปอร์นิวมิสกวันนะครับเมื่อเช้ามาคนละ 125.6 ครับขาดคนละ 0.4 คู่เอกของรายการนั้นคัมภีร์เทวดามา 136.1 ครับลดอยู่ 0.1 ส่วนไผ่แดงแป้สาย4มา 136.3 ลดอยู่ 0.3 นะครับ มาดูมวยชอบของผมนะครับคู่แรกนั้นวันสงกรานต์กอพันคุดครับซ้อมอยู่ที่ สกาแฟมวยไทยนะครับมีรายการต่อยที่โคราชอาทิตย์หน้านะครับ ส่วนนำศึกกอบางบัวทองนี่เป็นทหารนะครับ จากขอนแก่น สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บฝีมือดีครับตัวนี้ ไฟนี้เนี่ยมาซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตเมืองนนท์นะครับ วันนี้นะครับสูงยาวกว่าฝีมือดีกว่าการเตรียมตัวดี ซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์นะครับได้เปรียบครบวงจร ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นวันนี้น่าจะเอาชนะสงกรานต์กอพันคุดได้ไม่ยากนะครับเป็นที่เด็ดเปิดหัวมาเลยนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับสายฟ้าน้อยเกียรติทรงฤทธิ์สูงยาวคอแหลมแทงเจ็บครับตัวนี้ฝีมือดีตีนซ้ายเนียนนะครับหนักแรง วันนี้เจอกับราชศักดิ์ทีเด็ด99นะครับ ราชศักดิ์ซ้อมอยู่ทีเด็ด99มวยเข่าในแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรง แต่ว่าวันนี้สายฟ้าน้อยลดน้ำหนักเยอะครับลด 2.1 ลดเกือบกิโลหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ต่อยตอน5 โมง ฟื้นทันหรือไม่ครับถ้าฟื้นทัน วันนี้ราชศักดิ์ ทีเด็ด99เดินจับเดินตีลำบากแน่ครับ ต้นนี่สายฟ้าน้อย ฝีมือดีแข้งซ้ายเนียน ตัวผมนะครับแนะให้เข้าสายฟ้าน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับฝีมือดีกว่าสูงยาวใหญ่ตีนซ้ายหนักแรงนะครับวันนี้ลดน้ำหนักเยอะถ้าจะแพ้ก็คงพลิกแพ้ท้ายๆช่วงนั้นเราก็ออกตัวบังทุนให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่หมด ถ้าไม่เหนื่อย ราชศักดิ์สิทธิ์99จับตีลำบากครับวันนี้เพราะว่าเสียเปรียบรูปร่างเยอะผมชอบไปที่สายฟ้าน้อยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับพรพิทักษ์สท.ถนอมศรีบางปูจากขอนแก่นนะครับหนักแรงทุกลูกตีนขวาหนักแรงนะครับ ไฟสุดท้ายนี่เตะขาน็อกเจ้าโจเซฟพุ่มพันม่วงยกแรกนะครับ มาซ้อมอยู่กับพี่อันสุขุมวิทยิมก็เมื่อเช้าเนี่ยมาขาดอยู่ 0.4 ส่วนทางด้านซุปเปอร์นิวโนนแดงยิมหรือเจ้าซุปเปอร์สักวันนะครับ อยู่ค่ายปอบูรพานะเป็นทหารเมื่อเช้าก็มาขาดอยู่ 0.4 ตัวนี้สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับแข็งแกร่งเดินจับเดินตีต้นๆในพรพิทักษ์ฝีมือดีกว่านะครับอยู่กับพี่อันสุขุมวิทยิมเนี่ยราคาน่าจะไปก่อนแน่ ส่วนตัวผมแนะให้ลงทุนลองไปที่ซุปเปอร์นิว มิสกวันนะครับเข่าในแข็งแกร่งเดินจับเดินตีแข้งขวาเนียน สูงยาวกว่าใหญ่กว่าวันนี้น่าจะ เบียดผ่านท้ายๆนะครับลงทุนรองไปที่ซุปเปอร์นิวมิสกวันนะครับส่วนคู่เอกของรายการนะครับคัมภีร์เทวดานายกเอกอังลิมนะครับหรือเจ้าคัมภีร์เทวดาสอนิพาพร จากสุรินทร์นะครับเมื่อเช้ามาลดอยู่ 0.1 เจอคู่ปรับเก่านะครับไผ่แดงแป้สายสีหรือเจ้ามังกรเพชรสกอสุไหนยิมเมื่อคู่นี้เคยชกกันมาครับ136 ปอนด์วันนั้นเนี่ยทางด้านไผ่แดงเดินวางแข้งเดินเตะต่อยออกอาวุธหลากหลายครับแต่ว่าราคาไม่มา ส่วนตัวผมยังมองว่าวันนั้นไม่น่าแพ้นะครับไผ่แดง แต่วันนี้มาเจอกันอีกครั้ง เมื่อเช้าคัมภีร์เทวดามาลดอยู่ 0.1 ครับไผ่แดงลดอยู่ 0.3 ไผ่แดงนี่ซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ปกติน้ำหนักโชคดีของคัมภีร์เทวดาเนี่ย133 ประมาณนี้นะครับวันนั้นก็ดูอ่อนแรง ดู ไม่แกร่งเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยทางด้านไผ่แดงแป้สายสี่หรือเจ้ามังกรเพชรเนี่ย เดินจับเดินตีแข้งขวาเนียนหมัดหนักศอกคม ไฟนี้คัมภีร์เทวดาซ้อมอยู่ที่บ้านนะครับซ้อมที่บ้านเกิดที่สุรินทร์ ส่วนไผ่แดงซ้อมอยู่เกียรติทรงฤทธิ์วันนี้ผมแนะให้เล่นเทียนทีเด็ดนะครับเป็นรองต้องรองเป็นต่อต้องต่อนะครับน่าติดตามมาก สำหรับไผ่แดงแป้สายสีหรือเจ้ามังกรเพชรเกียรติทรงฤทธิ์ตัวนี้นะครับ มวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกเปิดหัวทำทุนนะครับนำศึกกอบางบัวทองนะครับซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์ ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นโดนเตะขานอนนะครับท้ายๆเสียบ ฟันน่าจะเอาอยู่นะครับผมให้เป็นทีเด็ดแล้วครับเปิดหัวของรายการนำศึกกอบางบัวทอง ส่วนคู่ที่2ครับเข้าไปที่สายฟ้าน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บลดน้ำหนักเยอะวันนี้ เข้าแล้วออกตัวบังทุนนะครับถ้าไม่หมดมวนเดียวจบ ส่วนคู่ที่3ผมอยากให้ลงลองไปที่ซุปเปอร์นิว มิสกวันนะครับ ตีนหนักแรงเข่าแหลมแทงเจ็บบูทนหดสู้ดีครับเป็นทหารอยู่ค่ายปาบุรพาวันนี้น่าลงทุนลองครับส่วนเรื่องของรายการผมไม่เป็นทีเด็ดนะครับไผ่แดงแป้สายสี่ ตัวนี้หนักแรง ร่างกายดีน้ำหนักมาดีครับเมื่อเช้าคัมภีร์เทวดานี่ตีนซ้ายหนักแรง แต่ว่าจิตใจไม่ค่อยมั่นคงนะครับซ้อมอยู่ที่บ้านเกิด ไฟนี้เสียเปรียบหลายประการนะครับผมให้เป็นทีเด็ดนะครับสำหรับไผ่แดงแป้สายสี่หรือเจ้ามังกรเพชร สกสุไหงยิมนะครับ สำหรับแฟนคลับที่มองหามวยลายพักยกนะครับ ผมขอแนะนำสิ่งดีๆให้กับแฟนคลับนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน @PK24 ที่นี่ที่เดียวนะครับการเงินมั่นคง เข้าไปสมัครนะครับเข้าไปสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปศึกษานะครับเข้าไป หารายละเอียดไปดูนำเอาสิ่งดีๆตรงนี้ไปใช้ในการปรับปรุง ไปแก้ไขไปดำเนินการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวนะครับเป็นสิ่งดีที่ผมแนะให้แฟนคลับ และขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปอีกสักครู่ผมจะลงคลิปมวยชอบหลังช่างของมวยช่องเจ็ดสีพร้อมราคาเรทนะครับแฟนคลับทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียนะครับสวัสดีครับ